อ้าวกันนนแล้วครับบ่ได้มาพัทยาน้อยครับ โดนจะได้มาเดือนหนึ่งมามื้อนี้ เห็นถึงความแปลกใหม่ปกติมันสิมีแต่สวนน้ำเล็กน้อย มามื้อนี้ไปเจอสไลเดอร์ผู้ใหญ่หัวใจบ่อยู่เลยครับ เพื่อจะได้มันทรมานหัวใจครับต้องพาเด็กน้อยเล่นครับ เขาก็ไปเปลี่ยนสุดมาเลยนะครับเพราะว่ากฎเขาควบคุมมาพาสิเล่นสไลเดอร์คันบ่ใส่ ชูชีพเพิ่นบ่ให้เล่น
บ่ได้ครับ
ครับที่จริงผมลอยน้ำเป็นอยู่เลยครับเพิ่นจะอนุโลมแน่บ่ได้เลย เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนชุดครับมื้อนี้เขาได้ชุดแล้ว เขาก็บ่อยากเล่นปานใดหรอกครับแต่ว่า เด็กน้อยมันค่าเล่น มันเบี้ยวเรื่องแรกสิ
เพิ่มเป็นหยังจังบ่เอาเข้าด่าน
มันมันบ่ผ่าน นี่ครับนี่ เวลาใส่ชูชีพครับบ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่เราต้องการเช็คก่อนว่ามันสิหลุดบ่นะ
พี่มันไม่
เดี๋ยวลองดึงเบิ่งนี่กระซ่างมันสิ ผ่านกันแล้ว คือมันบ่หลุดนะ
อะไร กินอะไรล่ะ
เอาแล้ว
ไม่เล่นน้ำเลย
โอ้ยหมอลำบ่ได้รับง่ายเด้อมันกีดทางเพิ่น ยังยัง สมมติว่านักท่องเที่ยวอยากมาครับมันก็ อันไหนดีต้องเตรียมส่งขาสันมานำเด้อ คือมื้อนี้ผมบ่ได้เตรียมครับหนึ่งร้อยบาท ที่จริงส่งขาสันอยู่งานมีเลย มานี่ต้องซื้อหนึ่งร้อย ตัวนี้หกสิบบ่เป็นหยังครับเพิ่นบ่ขายตัวนี้เพิ่นเข้าถึงเซา ตัวนี้ก็เด็กน้อยหกสิบเหมือนกัน แต่ว่าหมอเนี่ยมันเตรียมมาครับส่งบ่ได้ซื้อ ใกล้เนี่ย
อ่า
เออเข้าสิพาได้หน่อยเล่นสไลเดอร์เอา มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย อ่ะไปมา มาเลยมาเลยมาเลย เข้าต้องเช็คน้ำก่อน เพื่อความปลอดภัยเราต้องไปเช็คก่อนมาเดี๋ยวก่อนเช็คก่อนมันเลิกมันไปไหน
เพิ่มเพิ่มลงก่อน
เราต้องไปลงเช็คก่อนเขาจะมาเล่นเลย เป้ไปลง ดีครับมันดี เนี่ย มันดี เข้ามาต้องลอยน้ำครับ แต่ว่ามันก็ฟูครับ มันฟูแต่เขาจะไปนี่เด้อเขาไล่เด้อใส่หัวเอาเลย ดีปะ มันดีครับมันดี ดีปะ เนี่ยครับมันดีครับ ดีครับโอเค
เอาขาลงเดี๋ยวหัวลงจังได หาเรื่องบอกเอาขาลง อ้าว ก็เอาหัวลงขึ้นเบิ่งเอา
บรรยากาศดีอีกแบบหนึง
ระวังเด้อระวังเด้อ
ระวังเด้อระวังนะระวังออกไปออกไป ออกไปเขาจะโดด
เอาตอนท้ายตกอีกเออ ตัวใหญ่เติบเด้อ ตีลังกาได้บ่
คนมาได้
ไอ้ตีแลน ไอ้ตีแลนแลนก่อน แลนก่อน
ยังมันหน่อยสิหัว
แลนก่อน ไป
ก่อนอื่นครับเขาสิแจ้งก่อนว่าปกติเขาย่างน้ำหนักบ่ได้เนาะ แต่ว่าเป็นอย่างนี้ ไปเลยครับ ไม่เราซื้อมาร้อยหนึ่งนะ กางเกงตัวละร้อยครับวันนี้เราใส่ครับ
ขายืดก็ขานี้
รีวิวกางเกงครับ
ขายืด
พอเป็นคนใส่ บังเอิญเล่นสมบุกสมบันไปหน่อยนะ
กาขาดอีกต่างหาก ทีหลังซื้อ